โอ้ยพ่นกระบอตกหลายมือหลายวันหักกระบตกตกมอนี่สโองเลยเฮ้าที่ฮันอนท่าพ่นตกกป็เจ่นอ้วนเลยล่ะวุ้ยเมนไปมีผู้สาวเลยบ่ห่างกันแต่ว่าหาหกเดือนในใจไอ้ก็ม่ถึงเราคเดียวแล้ววุ้ยนายเคยผู้ได้เจ้าโอ้ยหักแต่เจ้าคนเดียวแล้วกินยังดีล่ะเฮ้ามือนี้นโนโนเม่นอเด็ดเฮาก็แมงเมาตัวโอ้ยเมนข้อมีมล่ะบอกถึงแมงเมาเนี่ยแล้วน้ำลายไหล อาอันนี้สําหรับของขวัญเด้อวุ้ยเจ้าก็เป็นตาฮักขึ้นกันเนะาะกบดในหมู่บา้านก็อายนี่แหละหรอุ้ยจะแมนเราบ่อายเนาะกะพวกล้อๆก็ถือต้มสมสบายประคามเลยด้ยดยสั้นหน้าตาแบบเจ้าบไิเห็นขาอ่อนค่อยหลอเออกว่าแต่หมูพวกกับกบิดไปแล้วเนะาะเบดจังไรพวกดีดกั็นเงียขายจะบิดจะน้อยเจ้าก็ไข่เลยสิเป็ไล่ต่อไปสิบอกให้หมูพวกเข้าก็ดับย้อนพวกดีดเงี้ยขาย,ยานี่แหละอ่ะอ้อย่าไปสนเถอะมาสลองเฮ้า ยกจงยกอุ้ย,กย,กยกแขนบูถึงบูทุดเด้อบูทุดบูทุดเจ้าไดบริโนอกใจคอยบอ่กวาดินอกใจแหละผมมีฟัวใหนนอกบ้าวแอดเ็นมากรับพไม่เงี้ยซื้อเฟสกไนน็ไอจนเทื่อนเดือบอ่ะไปเลยสิครับคุณรอเขาไปตังเงี้ยนน่ะดอกเอาละเรื่องอื่นบาตรงเวลละกล็หลายเดือนหลายวันลเลาจะไเอาไปเจอกันบุ้ยของขาดแล้วเนาะก็ขาดแล้วเนาะก็หลายเดือนนึงเอาละ่อยกับเจ้าเจ้าก็คอย ก็ได้เวลาผสมพันธ์กันเลยบุ้ยจะแม่นเพิ่นเขี้ยวบุกเขี้ยวได้สิได้เป็นพ่อของลูกเจ้าจูโโจมเลยเด้อปล่อยใจฮอนแหม่มนเนื้อไอ้กูมีความสุขเนี่ยกบรบบได้การจังหวะอลไเซ็งอารมณ์ข้าเรียวก,ก่นอนกรบบได้เนาะเฮ้ยๆได้ค่าเราลวละกูมันนี่นึกโจรช่วเยเกบบดีบ่ก็ที่เอ็มท่อเฮ้ยเราขาดบรได้เว้ย